โปรแกรมฟุตบอลครับที่น่าสนใจครับประจำค่ำคืนวันจันทร์ครับที่ 28 กรกฎาคม 2568 กับผมเดอะนัทเทพบอลครับค่ำคืนวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่โปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิมครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมของนัททุกคนทุกท่านรวมไปถึงพี่ๆที่ติดตามผลงานหน้าช่องหน้าคลิปครับเมื่อวานนี้3ทีมที่น่าเรียกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอลมาเต็มมาครบไม่หลุดไม่พลาดเลยแม้แต่ตัวเดียวหน้าช่องขนาดนี้ในชมรมเต็มกราฟเต็มระบบเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากรับแนวทางมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้เปิดใจมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับอ่ะโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เต็มตัวสดชื่นและเต็มกราฟกันต่อได้เลยครับสำหรับคู่แรกค่ำคืนวันนี้เราลุยกันที่ศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวียนคานเจ้าถิ่นครับอย่างอัพบ็อกเองครับวันนี้เปิดถิ่นฐานต้อนรับผู้มาเยือนอย่างโกเตเบิร์กสำหรับคู่นี้ผลงานใกล้เคียงครับอัพบ็อกเก็บชัยได้1เกมจาก5เกมหลังสุดส่วนผู้มาเยือนอย่างโกเตเบิร์กเองครับเก็บชัยได้2เกมจาก5เกมหลังสุดความได้เปรียบ1อย่างของอัพบ็อกวันนี้ครับคงเป็นความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองแต่ประมาททีมเยือนอย่างโกเตเบิร์กไม่ได้ครับแม้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่พวกเขาพิสูจน์ได้เห็นครับ5เกมหลังสุดในบทเกมเยือนของโกเตเบิร์กพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง3เกมเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับทุกอย่างมันดูใกล้เคียงกันไปหมดโอกาสที่โกเตเบิร์กจะปลุกมาครับและไม่แพ้กลับออกไปเนี่ยจึงมีสูงมากเพราะฉะนั้นคู่แรกในค่ำคืนวันนี้มองทีมเยือนอย่างโกเตเบิร์กได้เลยครับ คู่ที่2สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเราลุยกันต่อที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับ5ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเจ้าถิ่นครับอย่างกานิตันเอลซิงกิครับเปิดถิ่นฐานต้อนรับผู้มาเยือนอย่าง SJK เอลซิงกิสำหรับคู่นี้ครับผลงานจากช่วงหลังที่ผ่านมาเป็นผู้มาเยือนอย่าง SJK เอลซิงกิครับดูดีและมีภาษีกว่าชัดเจนกานิตันเอลซิงกิเก็บชัยได้เพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดครับส่วน SJK เอลซิงกิเก็บชัยได้ถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดแม้ค่ำคืนวันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ด้วยฟอร์มครับคุณภาพและขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยผู้มาเยือนอย่าง SJK เอลซิงกิดีกว่าชัดเจนครับวันนี้ระบบทีมยอดเยี่ยมกว่าแถมแนวรุกตอนนี้มีประสิทธิภาพดีกว่าชัดเจนเพราะฉะนั้นโอกาสแบบนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีของ SJK เอลซิงกิที่วันนี้จะบุกไปเก็บ3คะแนนเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูครับมองผู้มาเยือนอย่าง SJK เอลซิงกิได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่3ในค่ำคืนวันนี้ครับเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเราในศึกฟุตบอลสวีเดนซุปเปอร์เรเทนวัตเทลาครับเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเชลเรบอกสำหรับคู่นี้ครับผลงานใกล้เคียงครับวัตเทลาเนี่ยนะครับเก็บชัยได้2เกมจาก5เกมหลังสุดส่วนทีมเยือนอย่างเทลเรบอกเองจากช่วง5เกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้1เกมนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับนัดมองว่าเป็นโอกาสที่ดีของวัตเทลาเนี่ยแม้ก่อนหน้านี้ครับจะมีผลงานที่ไม่ดีแต่2เกมหลังสุด คว้าชัยรวดมาถึง 2 เกมติดนะครับก็เรียกความมั่นอกมั่นใจกลับมาได้เยอะ ประกอบกับผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่มีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากนะครับและทีมเยือนอย่างเทเรบอกเองเนี่ยปัญหาหลักคือการรับบทมาเล่นเป็นเกมเยือน ในบทเกมเยือนจากช่วง 5 เกมที่ผ่านมาก็หลุดแพ้ไปถึง 3 เกม เป็นโอกาสที่ดีมากครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างวัดเทลัสวันนี้จะอาศัยความได้เปรียบที่ในบ้าน วันนี้จะเบียดชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูครับมองเจ้าถิ่นอย่างวัดเทลัสได้เลยครับ 3 ทีมวันนี้ครับมองไปที่โกเตบอก SJK เอลซิงกิและวัดเทลัสได้เลยครับเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอกับนัดในชมรมครับ